เอาละค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ OPERATE NOW ใน part ที่ 5 นะคะ เป็นซีรีส์ของ EYE SURGERY นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ แอลอยากจะบอกว่าOPERATE NOW ที่แอลรู้จักใน OPERATE NOW และที่ได้ลองดูเขาเล่นนั่นก็คือ EYE SURGERY นะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าความชำนาญของหมอแอลหมอเถื่อนคนนี้ ใน part นี้ในเคสนี้เขาบอกว่า ดีมาก อย่าลืมนะคะ ห้ามทำเองที่บ้านเด็ดขาด แมรี่วิลสันเหรอ โอเคค่ะ ตามชื่อซีรีส์นะคะ ถึงเราจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะออก แต่เราก็รู้ว่าต้องไปผ่าตัดดวงตาให้หล่อนสินะ โอเคค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราจะหยด สารสีเขียวไปที่ดวงตาของนางกัน ไม่อยากบอกนะว่าผ่าตาทั้งสองข้างอะ ไม่ไหวเนอะ โอ้ตาแดง แล้วช่วยให้ดวงตาเธอหายปวดนะคะเธอเป็นอะไรเนี่ย โอเค ขั้นแรกเราก็ต้อง นี่นะคะ ทางดวงตาของเธอออกมาเสียก่อน โอเค แหกลูกตาเลยลูก โอเคค่ะ โอเค เมื่อดวงตาเปิดแล้วนะคะ เราก็จะเอามีดค่ะ อยู่ไหนละ มา ที่เยื่อแก้วตาของเธอ อันนี้หวาดเสียวมากเลยนะ หลังจากนั้นก็เอา นี่บอ อันไหนแล้วล่ะ ลืม อันนี้นะคะ เป็นสลิงเอาไว้ฉีดยาเข้าไปข้างใน ใช่ โอเคค่ะ เพื่อความชุ่มชื้นดวงตาเปิดแล้วเราก็ ใช้นี่นะคะ ลอกแผ่นของ เยื่อบุตาอีกทีนึง แบบพูดเหมือนหมอเถื่อนไง แล้วก็เอาเข็มนะคะ ต่อเข้าไปข้างใน เราจะทำการฉีด เย็บแก้วตากัน โอเค หลังจากนั้นเราก็เอา นี่นะเอาไปข้างในกัน แล้วก็หมุนอาย โอเค รู้สึกเหมือนจะเป็นคราบ โอเค รู้สึกตาจะไปเจออะไรมาเนี่ย โอเค เราใช้สลิงเพื่อให้ดวงตาเธอชุ่มชื้นหล่อเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้การพลิบตาตาอาจแห้งได้ โอเค โอเค หลังจากนั้นเราจะเอานี่นะคะ มาเลื่อน ใน รูม่านตาของเธอ เลนส์เขาเรียกว่าเลนส์ เลนส์ตาของเธอนะคะ เหมือนเราจะต้องทำการเปลี่ยนเลนส์ตาให้เธอนี่เอง โอเค หลังจากนั้นเราก็จะ จัดการกรีดนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่รบกวนดวงตาของเธอออกไปซะ โดยการนี่ค่ะ ใช้นี้ช่วยอีกรอบนึง หมุนหมุน หมุน ไม่ไปอ่ะ โอเคไปแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกทีนึงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเยื่ออะไรสักอย่างที่มันไปติดที่ดวงตาของเธอ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใช้นี่นะคะในการ ดูมันออกมา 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 ที่ดูแลตาเธอก็ใส่ดีนะคะ โอ้ เสียเล็กเสียน้อยดูหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหยิบ นี่นะคะ เพื่อใส่เยื่อตาอันใหม่กับเธอ นี่โอเค ทีนี้ก็ทำการปิดดวงตาเธอได้แล้วนะคะ ถือว่าทำอะไรดีดี บอกเลยเรื่องนี้ชำนาญหรือข้างหนึ่งใช่ไหม โอเค อันนี้ใช่ไหมคะ ฉีดอีกทีหนึ่ง โอ้ข้างบนข้างบนคราวนี้เป็นข้างบน แต่ตาเธอสวยจริงๆนะ เอาชอบคนตาสีเทาค่ะสีเทาสีฟ้า โอเคเอาเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็ปิดตาให้เธอ Victory New Mode Unlock ด้วย ต้องขอบอกว่าเป็นการผ่าตัดที่คุ้นเคยดีแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าทำตามเองที่บ้านไม่งั้นตาบอดแน่นอนนะคะ แอลไม่รับผิดชอบเนอะ โอเคค่ะยังไงก็ตามนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เอามาทีเดียวสำหรับคนที่ดูจนจบนะ แล้วก็ฝากลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ และที่สำคัญคอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่กด ใครยังดูแบบเนียนๆ กดซะนะคะ subscribe โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอลต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า อาทิตย์นี้ก็คงจะหายไปอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่ามีธุระด่วนนิดหน่อย แล้วก็ ช่วงครึ่งปีนี้แอลอาจจะยุ่งๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ต้องทำอะไรสำคัญสำคัญนิดหน่อย ก็ต้องขอแจ้งตรงนี้ให้ทราบด้วยละกันนะคะ ครึ่งปีนี้อาจจะลงคลิปแบบกระปิดกระปอย แต่ว่าอาทิตย์นี้ คงจะไม่อยู่นะคะยังไงก็ตามค่ะเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะ แล้วก็แฮปปี้กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ รู้สึกสำหรับวันนี้บ๊ายบายหลายครั้งละ